โอ้ดูกรอบนะพี่เนื้อมันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อน อือหือ
กรอบขนาดเนี้ยมึงยังบอกว่าเหนียวอีกเหรอฮะ
อร่อยใช่ไหมน้องบอกตรงๆเลยอย่าโกหกพี่
อร่อยนะ
มันจะเหนียวตรงไหนวะมานี่ดิ บอกแล้วไม่เหนียวเลย
หน้าสั่นนะดูอะ
แข็งกว่า
พี่นี่เสียงแบบมาจัดเลยนะ
เต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบ
เพื่อนมึงสงสารฟันกู
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยวันที่เท่าไหร่ละในการที่เรามาอยู่ที่นครราชสีมา
4แล้วครับ
วันที่4แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่โคราชนะครับผมและเราอยู่กับตัวร้ายมัสแตงนะครับผมก็คือเอาตรงก็คือเราอยู่บ้านที่
มาลีสวยมากเลยพี่ต๊อตตินั่นแหละครับ
ครับผมและวันนี้พี่ต๊อดแกบอกว่าแกจะมาทำกับข้าวให้พวกเรากินนะครับผมนะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามีแขกผู้มีเกียรติ2คนนะครับผมซีและคุณบู มาแล้วครับผม
ชื่อซีครับไม่ใช่ซีอุยก็พอไม่กินตับ
ไม่กินตับแต่ว่ากินอย่างอื่นคนต่อไป
บัวบีครับผม
วันนี้เห็นพี่ตาบอกว่าพี่ตาจะมาทำให้เรากินกันวันนี้เป็นเมนูอะไรเป็นหมูกรอบเหรอ
หมูกรอบ
เฮ้ยไอหมูกรอบอย่าบอกนะที่หมูกรอบที่ทำกินกันตรงนั้น
นั่นไงเลย
อ๋อคือที่สังกะสีเป็นรูนี่คือไม่ใช่เพราะว่าเป็นรูตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นรูเพราะว่าอะไรนะเป็นรูหมูกรอบ
ไงโยน
ไม่รู้กูพูดถูก
อันนี้คือต้องออกแรงนะเมื่อกี้เห็นกล้ามขึ้นเลยนะ
คือถ้าอยู่ที่นี่วันบอกเลยว่ามีกล้ามมานอนนี่อย่างบูเนี่ยบูมีกล้ามอะไรนะ
ดู
ไม่ใช่ไขมันนะกล้าม
อันนี้กล้าม
ห้องน้ำถ้าอยากไปดูห้องน้ำไปห้องน้ำไปทางไหนก่อน
จะไปทางไหนอ่ะห้องน้ำอยู่ข้างใน
อ๋อห้องน้ำอยู่ข้างในไม่แทนที่เขาจะเล่นทางนี้ทางนั้นแล้วก็ทางโน้นเขาไม่เล่นนะพี่ตาทำไหนพี่วันนี้
ลงรถครับเดี๋ยวให้น้องกวาดลงรถก่อน
ตัวร้ายโคราช
แต่ฝุ่นเลยรถเหมือนกัน ไม่ไปไหนเลย
รถไอ้หลุยยังอยู่ไหมชีวิตรถไอ้หลุยน้ำขัง
นี่
อันนี้พร้อมปลาอยู่แล้วเนี่ย
นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ย
เวลาเพื่อนมากินเหล้าชวนมากินเหล้าที่บ้านพี่ก็ชอบแบบมันพามานั่งตรงนี้แหละเวลายุงกัดจะให้กลับเถอะ
อ๋อ
คือไม่อยากให้อยู่นานพรีเมียมนะครับผมเดี๋ยวเราตอนเรานั่งเราก็จะนั่งตรงนี้เลยก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมตอนทำเสร็จนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะฮะพี่ตาแกทำยังไงบ้างนะครับผม let's go
เสร็จแล้วเจอกันเอาวางไว้เถอะ
Moments later.
รอบที่ผ่านมาเห็นเขาบอกว่าอะไรนะแล้วก็ไอ้หลุยคือโยนแล้วกระสังกะสีดังเพ่ง
รอบนี้มึงโยนใหม่เลยไม่มีดังอยากให้ดูหมูแป๊บเดียวเหลืองแน่นอนครับแต่กูงงนะรอบนี้ขอไม่เป็นสีแดงนะกูงงชิบหายเลย
ได้แล้วม่วงแดง
เราไม่ได้ใช้ไฟเยอะขนาดนี้ไง
ใช่
น่าอร่อย
น่ากินนะ เมื่อกี้กินข้าวไปแล้วนะแต่ว่ายังอยากกินอีกอะ
เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันแบบเหลืองอ่อยแล้วดีกว่า
เดี๋ยวนี้พี่ตาทอดหมาพี่
หมูเนาะ
หมู
หลังจากที่ผมแบบรอมา 30-40 นาทีเอาตรงไหมมานี่ดิผมบอกทุกคนตรงๆเลยบอกเลยก็ได้เหมือนเดิมเปี้ยไอ้ที่อันนี้มันไม่ใช่หมูไอ้นี่หมูไอ้หมูกรอบอันนี้มันหมูต้ ต้มมันเนี่ย
หมูทอดหมูทอด
เออหมูทอด
ได้อยู่
ได้โอ้มันเหมือนเดิมเปียบเลย ดูเหมือนหมูทอดเฉยๆอ่ะอันนี้น่าจะสุกแล้วครับต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งในตัวนี้เลย
อันนี้
น้ำมันเยอะมาเลยอ่ะ
สวยสวยที่สุดละ
ตัวใหญ่นะไอ้หลุยชอบมันน่าอยากกินนะน่ะ
มันมีปูอยู่พี่ต๊อดไม่เป็นไรนี่
ตอดพ่อมึงกับตา แม่มาดูลูกมึงทำ
แม่เลยครับ
แม่มาดูลูกทำดิ เฮ้ยมันโล่นอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นลูก
มันโอ้ไม่รู้หรอก
เคาะฟัง
เคาะก่อนอย่างแรก โอ้โห
กรอบไหม
อุ้ยเสียงมากรอบนะกรอบทุเรียนอันนี้30พอ
โอ้โหเฮียมึงมาทอดเราเองให้กู อันนี้ลองชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนเดิม
ไม่มันกรอบพี่นี่ไง
มาแล้ว
นี่ให้ดู
อุ้ย กรอบ
เดี๋ยวลองชิมหนังก่อนแบบไม่ต้องจิ้มกันดิ
รสชาติ
มึงบ้างด้วย
อร่อย
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10
โอเค
กรอบนะ
แม่มา
กรอบ
ลองชิมดูดิ
อันนี้มา
กรอบจัด
อร่อยกรอบจริงกรอบจริงพี่
อ่ะโบมาต่อไปก็ค่อยเป็นว่าวจิ้มกับซีฟู้ดด้วย
โอ้โหอะไรแตกวะ
เหล็กหรือเปล่านายกองหมดแล้วเอาขายทิ้งเลย น้องน่าจะโดนมาพอเลย
อันนี้ป้อนแล้วคาปาก
ร้อนร้อนร้อน
ดูหนังตอนแทง โอ้ดูกรอบนะพี่เนื้อมันอะไรอย่างเงี้ย
เคี้ยวก่อน
โอเคเลยอุ้มมาเลยต่อไปมันเป็นชิ้นนี้เดี๋ยวผมลองดู
แข็งกว่า
พี่นี่เสียงแบบมาจัดเลยนะ
เต็ม10เต็ม10เต็ม10
เพื่อนมึงสงสารฟันกู วันนี้น่าจะกรอบเหมือนเดิมเลยกู บอกคนดูตรงๆเลย เดี๋ยวมานี่เลยกรอบกรอบใช่ไหมเคี้ยวได้ไหม
กรอบขนาดเนี้ยมึงยังบอกว่าเหนียวอีกเหรอฮะ
อร่อยใช่ไหมน้องบอกตรงๆเลยอย่าโกหกพี่
อร่อยนะ
มันจะเหนียวตรงไหนวะมานี่ดิ บอกแล้วไม่เหนียวเลย
หน้าสั่นนะ
ดูอะ
ให้สาวๆลองมาดูกินดูเพราะว่าสาวๆปกติเขาจะไม่อวยอยู่แล้วเขาจะพูดความจริงมาสาวๆมาเรียนเจอตบมือสาวๆเลย
มานี่เลยครับ
ไม่อวยนะ
ไม่กรอบอยู่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้
ไปกับพี่เลยลองดู
ฟันหนูแตก
ฟันหนูแตกพี่ก็ไปแตกกับพี่ข้างในไหมล่ะ ขอลึกด้วยเนี่ยดูจากทรง อร่อยไหม
อร่อยนะ
ไอ้นี่มั่ว
สีมัน
อะไร
ไม่โดน
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้
ไม่อันนี้กรอบกว่านะ
เฮ้ยไม่ดี
อันนี้ดีสุดละ
อุ้ย
อันนี้คือหมูกรอบ
อันนี้ดีสุดเลย
อันนี้
กรอบนะ
แล้วก่อนหน้า
หมูแข็ง
โอ้โหอันนี้มาจากเชียงใหม่เพื่อมาชิมให้พี่แค่นี้แล้วกันเนาะทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าพี่มาแก้มือเป็นยังไง
ผมว่าพี่ผ่านนะอันนี้กรอบ
อันนี้ผ่าน
ใช่
อันสองอันนั้นนะ
อันนั้นก็ไม่รู้
ไปเจอกันนะคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาเด้อครับ
ครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่แบบไม่อวยนะพี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวมันอาจจะพูดไม่เรื่อง ดีอร่อยจะขอชิ้นเนี้ยกลับไปกินที่บ้าน
โอเคได้น้อง
เดี๋ยวจะไปลองไปบอกต่อว่าคนที่บ้านที่ลำปางหรือว่าเชียงใหม่ภาคเหนือต้องรู้จัก
ลองให้พ่อแม่กินด้วย
หมูกรอบมาลีสวยมากกรอบที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้และในปัจจุบันครับอยากให้เป็นสีสันนะครับผมก็แต่วันนี้นะครับผมขอบคุณพี่ตะด้วยนะครับที่วันนี้ที่มาให้ถ่ายคลิปนะครับผมก็เดินทางปลอดภัยมีโชคมีลาภฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้คำคมหนึ่งคำ
ผมกรอบแม่งอย่างอร่อยแล้วก็โคตรแข็ง
แต่
หำกูแข็งกว่า
การกินหมูกรอบพี่ตะก็เหมือนสังกะสีแต่ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเข้าป่าระวังเจอหมีนะจ๊ะ
แดกหมีดีกว่า
นะสำหรับวันนี้เจอกันนะครับผม let's go Woo!
มึงดูดิ
เฮ้ยได้อยู่
ได้โอ้มึงเหมือนเดิม มึงดูหน้าตาดิ เหมือนหมูทอดเฉยๆอะ
ไม่อันนี้ที่มาฉายภาพซ้ำให้ดูนะ
โอ้โห
อันนี้ rerun เปิดคลิปซ้ำแต่แค่เปลี่ยนเสื้อ
สวยเป็นไง มาถึงบ้านปุ๊บมีงานให้ทำเลยอาชีพหลักด้วยเด็อันนี้
แล้วเราชอบไม้แล้วนะ
โหเปิดประตูปุ๊บออกเลยว่าจะเข้าไปเซอร์ไพรส์พี่มารี
ว่าจะไปถ่ายคลิปถ่ายอะไร ได้พอดีนะครับผมดูนะดูฝักบัวดูอะไรกันนะครับ
ไปห้องน้ำ
นี่นะห้องน้ำพี่ตานะครับผมเวลาพี่ตาแกอาบน้ำแกก็จะอาบตรงนี้นะครับนี่เลยเห็นไหมเวลาปิดคัดองคัดเอาก็กดปิดเอา นะฮะมานี่ พี่ขนอะไรอ่ะ
โกนหนวดหรือเปล่า
ขนหมวยพี่ตา ใช่หมวยพี่ตา ไม่ใช่เนาะน่า
ไม่ใช่ เส้นผม
อ่ะโอเคนี่คือห้องน้ำนะครับผมของพี่ตะนะครับอันนี้ก็คือซักผ้า อ่ะโอเคทุกคนตอนที่พี่ขว้างไปแล้วมันโดนสังกะสีแล้วมันดังแป้งอันนี้คือยังไงมันแข็งเหรอ
ไม่ไอ้ส่วนกรอบอันนั้นมันส่วนกรอบ
อ๋อมันส่วนกรอบก็
คือมันเป็นสีแดงแล้วเอาพูดตรงๆซะมันก็ เหมือนหินนะ เอาพูดตรงๆแบบไม่นี่ซะคือมันเหมือนหินจริงๆแต่ว่าในหน้า stream มันต้องกินแบบหน้ากล้องมันต้องกินให้อร่อยใช่แต่ที่จริงอะเหอะ
นี่คือนิ่ม
ใช่ครับ
อ้าว
อันไหน
ไอ้ถึงหมูกรอบ
หมูกรอบไอ้นั้นน่ะมันไม่ได้นึ่งคือมันเอาไปต้มก่อนแล้วก็มาทอดเหมือนปกตินี่แหละแต่ว่ามันเป็นสีแดงได้ไงพี่ก็ไม่รู้
อ่ะก็สามารถปรับระดับได้
ใช่ ไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะมันมาแล้วเว้ย
สมมุติว่า ถ้าตีเป็นเงินราคา
มีคนมาขอเคยซื้อประมาณ 30,000 ตัวไม่ขาย เขาขอแค่เก็บไว้ปุ๊บแล้วเขาดูต่างหน้าแล้วเขาแบบมีเงินไงเนาะก็เราจะสั่งเข้าหมด
อันนี้พิเศษปะเนี่ย
ไม่พิเศษ
ทำไมกินหมดเหรอ
ใช่
ผมก็คือว่าให้เยอะ
ใช่ให้เยอะ
โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับเส้นเล็กเนี่ยนะครับผม ยังไง เหนียวไม่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียว
นุ่ม
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลก
ในโลกเลยเหรอ
ใช่
โคราชก็ไม่โคราชในโลกเลยนะ มีน้ำไหม ติดคอเฮ้ยมีน้ำไหม
ถ้าดูดึกๆนี่ตายนะ
น้ำหมูอะ
มีความรู้สึกยังไงถนัดซ้าย
ดูดิหมายังมองอ่ะอร่อยไม่อร่อย
คนส่วนใหญ่เขาถนัดขวา
เดี๋ยวลองดิลอง นะ เอาอันนี้แบบไม่อวยนะอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
เอาอีกไหม
หมายังยืนมอง
อีกไหม
อิ่มเอากลับไป
อิ่มไหมพี่ยาย
เดี๋ยวหลุยชิมแป๊บเดียว
ชิม
อ่ะประมาณนี้แล้วกันหลุย
ครับพี่ เดี๋ยวพี่ถือไว้เลย
ไม่พี่จะชิมเฉยๆพี่ชิม
ในดูภาพชิมหน่อยครับบอก
ชิมไงชิม
เหงื่อออกหมดเลย
อุ้ยอร่อยมากเลยนะ
เอ็นอย่างเงี้ย
ดู
ดู
จะไปแล้วน่ะ
ในฝามันอยู่กับพี่ยาวอยู่กับพี่แก่พี่ตายเผื่อเก้าอี้ยังอยู่ด้วย
ตายไปก็ไม่เอาไปเผาด้วยนะเก้าอี้ตัวนี้
ไม่เผาอยากจะให้เป็น
เหี้ยแบบง่วงเลย
ใหม่
เอาเสริมสร้างตำนานให้เด็กรุ่นใหม่นะครับผม
ไอ้บูมเงินในเกมที่หมดแล้วมึงเข้าตัวแอดมินมาเสกดิ
เฮ้ยไม่ได้
โอเค
เดี๋ยวเป็นตัดตื้อไปเซ็นเซอร์อะไรกันนะครับผมอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวดูแผนดูคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับ คอมของพิต้าครับ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูก็ได้เนี่ย อันนี้หน้าจอ2ตัวตัวละ10,000 กว่าบาท
ไปไหม
เอ้ยตัวละ 8,000 หรือ 10,000เนี่ยจะไม่ได้กล้องเดี๋ยวแม่ทั้งขนให้สวยคนเลยกล้องตัวนี้ก็ประมาณ 89,000 ไฟ2ดวงดวงละ 7,000
ดวงละ
ใช่ 7,000 ขายเป็นเปล่าได้ อันนี้ขาตั้งที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เคยปัดไม่เคยอะไรเลย
ชิบหายวะ
ก็อันนี้อยู่เท่าไหร่วะ 8-9,000 ครับ อันนี้ 5,000 อันนี้ 5,000 อันนี้ 8-9,000 อันนี้ 4,000 3,000 4,000
ซาวแท็ก
Stream Deck
Stream Deck
ส่วนในนั้นอยู่ประมาณแสนกว่า
เมาส์
เมาส์ประมาณ 4-5 พัน
นี่ซูเปอร์ไลท์ไหม
4-5 พัน Logitech แต่
น่าจะ
ไม่รู้ว่าดีไม่ดีเพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์ส่วนในตัวนี้ก็
G Pro HyperX
ใช้พอไปงั้นๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ก็ใช้นะในที่ยิงล้มก็ยิงล้มกับนี่แหละ
ใช่
นะภาพรวมเครื่องนี้เท่าไหร่นะพี่
ไอ
แสน
แสนอันนี้ประมาณ150,000
150,000
150,000เบ็ดแล้วเกิด300,000ทั้งหมดเนี้ย รวมกล้องบนตรงเนี้ย 300,000
เครื่องเดียวนะเครื่อง stream เครื่องเดียว 150,000
ใช่ อันนี้ตัวตุ๊กตุนมีคนมาขอซื้อต่อ 3,000 donate มาแล้วแต่ยังไม่เอาไปให้เขาเลยในตัวเนี้ย
อ๋อคือปล่อยแล้ว
ใช่มีคนมาขอซื้อ
คือมันเป็นตัวพี่เองเหรอหรือไง
ใช่ครับ
อ๋อเป็นตัวพี่ตาเองนะทุกคนนี่โอ้
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วจะเอาจีบออกมาได้ดูเลย
อ๋อ สวยละกูกูรู้ว่ากูจะทำหักทำแตกอะไรกัน
นี่ก็พวกค่าใช้จ่าย
ใครจ่ายไม่นี่ก็ไม่ต้องสองนะไม่ต้องสอง